นวัตกรรมทางการแพทย์เดี๋ยวนี้พัฒนาไปไกลมากเลยนะคะ วันนี้จะพาไปดูตัวอย่างผลงานของทีมวิจัยจากสวิตเซอร์แลนด์ที่พัฒนาหุ่นยนต์ที่สามารถสอดลอดเข้าไปในรูเจาะกะโหลกศีรษะ แล้วก็สามารถที่จะแผ่ขยายปกคลุมพื้นที่สมองด้านในได้ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะช่วยให้การรักษาโรคลมชักนั้นเจาะรูกะโหลกศีรษะได้มีขนาดที่เล็กลงมากที่สุดค่ะ
ทีมนักวิทยาศาสตร์จากสวิตเซอร์แลนด์ได้สร้างหุ่นยนต์แบบนุ่มหรือว่า soft robotics ที่ใช้สำหรับการแพทย์ โดยมีจุดเด่นก็คือเป็นหุ่นยนต์แบบแผ่นขนาดเล็ก หน้าตาคล้ายกับดอกไม้ สามารถสอดผ่านรูเจาะกะโหลกศีรษะ และไปขยายตัวคลุมพื้นที่เนื้อเยื่อสมองภายในได้ ซึ่งอาจจะช่วยลดขนาดของแผลผ่าตัดสำหรับการรักษาโรคลมชัก หรือว่าโรคทางสมองที่ต้องใช้ไฟฟ้าช่วยบำบัดให้มีขนาดที่เล็กลงค่ะปกติแล้วการรักษาโรคลมชักหรือโรคทางระบบประสาทและสมองที่มีอาการร้ายแรงบางโรคแพทย์จะใช้วิธีการกระตุ้นด้วยไฟฟ้าโดยตรงไปที่สมอง ผ่านการใช้อุปกรณ์ขั้วไฟฟ้า ซึ่งต้องผ่ากะโหลกเปิดออกเพื่อทำการรักษา แต่ก็มีข้อเสียคือทำให้ต้องเปิดแผลผ่าตัดเป็นบริเวณกว้าง นักวิจัยจึงได้แก้ปัญหานี้ด้วยการพัฒนาหุ่นยนต์ที่มีความนุ่ม มีลักษณะเป็นแผ่นทำจากอิลาสโตเมอร์เพื่อใช้กระตุ้นไฟฟ้า ซึ่งช่วยให้แผลผ่าตัดนั้นมีขนาดที่เล็กลงค่ะ ตามภาพจะเห็นว่าตัวหุ่นยนต์มีแขนหกข้างแผ่ออกมาเหมือนกับกลีบดอกไม้นะคะ โดยแขนแต่ละข้างจะมีอิเล็กโทรดสีทองฝังอยู่ในแต่ละกลีบ แล้วก็มีคุณสมบัติก็คือสามารถที่จะพองตัวออกได้ค่ะ ส่วนวิธีการใช้ก็จะต้องเริ่มจากการเจาะกะโหลกขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สอง เซนติเมตร และสอดอุปกรณ์ที่มีลักษณะคล้ายท่อผ่านรูกะโหลก เพื่อให้ตัวหุ่นยนต์สามารถที่จะเข้าไปยังบริเวณพื้นที่ว่างที่อยู่ระหว่างสมองกับกะโหลกศีรษะ ซึ่งมีพื้นที่ความสูงเพียง หนึ่ง มิลลิเมตรได้ค่ะ จากนั้นตัวอุปกรณ์ก็จะค่อยๆปล่อยของเหลวใส่ตัวหุ่นยนต์ ซึ่งตัวหุ่นยนต์ก็จะค่อยๆคลี่ตัวออกเป็นกลีบบางๆ ขยายปกคลุมเนื้อเยื่อสมองครอบคลุมพื้นที่กว้างประมาณ สี่ เซนติเมตรด้วยกัน และเมื่อเสร็จสิ้นการรักษา เราก็สามารถที่จะดึงหุ่นยนต์ออกมาจากรูที่เจาะไว้ได้เลย เพราะตัวหุ่นยนต์สามารถที่จะพับเก็บได้ ซึ่งความสามารถตรงนี้คาดว่าจะช่วยลดอาการแทรกซ้อนหลังผ่าตัด จากการที่ไม่ต้องเปิดกะโหลกเป็นวงกว้างได้อย่างดีเลยค่ะ สำหรับผลงานดังกล่าวก็เป็นผลงานการพัฒนาของสถาบันเทคโนโลยีแห่งสหพันธ์สวิสโลซาน หรือว่า อี พี เอฟ แอล ซึ่งปัจจุบันได้นำอุปกรณ์ไปทดสอบในหมูแล้วนะคะ และณเวลานี้ทางทีมของบริษัท Neurosoft Bioelectronics ซึ่งเป็นหน่วยงานที่แยกย่อยออกมาจาก อี พี เอฟ แอล ก็กำลังต่อยอดอุปกรณ์ ให้สามารถส่งผ่านรูเปิดกะโหลกที่เล็กลง แต่ขณะเดียวกันก็มีพื้นที่กระตุ้นไฟฟ้าได้มากขึ้น ซึ่งในอนาคตอาจจะมีการนำไปทดสอบกับสมองมนุษย์ต่อไปค่ะ